โอ้อันนี้ดี
Holla, holla, we go now, it's not this right. We certified. Alpha, alpha, we go harder. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you down, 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 down. Your body swerving left, right, left, right.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MKMKen เพรมิเคนมีเคนเจ้านะจ๊ะ วันนี้ก็คือกลับมาทำ reaction อีกแล้ว ซึ่งก็เป็นการกลับมาทำ Girl Group 3 คนที่บอกเลยว่าจริงๆ คืออยู่ Gen 3 แต่ว่าพี่เดบิวต์ใหม่เป็น Gen 4 นั่นเองกับการกลับมาของสาวๆวง BBG ค่ะ ซึ่ง BBG กลับมาในรอบ 9 เดือนหลังจากที่ comeback เพลง Pull Up ไปนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็สำหรับฉันก็ หลับ ขอโทษจริงๆอะคือฉันอะ พูดเลยว่าBop Bop ทำไว้ดีมากตั้งแต่เดบิวต์ฉันก็เลยแบบอาจจะยังไม่เจอเพลงที่โดนใจเลยตั้งแต่เดบิวต์มาอย่างนี้เนาะซึ่ง BBG ก็กลับมากับมิเดียมัมชุดที่ 4 นะคะ ที่มีชื่อว่า Versus นั่นเองหรือว่าแบบ VS เป็นการต่อสู้การปะทะกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจมา reaction วงนี้เพราะว่าฉันฟัง Highlight Medley แล้วฉันชอบดนตรีมากทั้ง 2 เพลงเลยก็คือเหมือน Highlight Medley ไม่แน่ใจว่ามีกี่เพลงนะแต่ว่า 2 เพลงแรกอะชอบมากแบบ เฮ้ยถูกจริตแล้วก็รู้สึกว่า BBG น่าจะมารอบนี้น่าจะมาเพลงโดนเส้นโดน taste โดนจุดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แล้วก็title ของ comeback ครั้งนี้ก็เป็นชื่อเพลงว่า MANIAC นะคะก็ได้ยินมานิดๆหน่อยๆว่าแบบมีการร้องท่อนซ้ำอยู่ แต่ว่า ดนตรีมันดีก็ เผื่อใจนิดนึงก็แล้วกันนะคะทุกคน สิ่งหนึ่งที่ฉันมองว่ามันเป็นภาพจำของ VIVIZ อ่ะก็คือ ความสดใสอ่ะความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ทำให้พอมาเป็นคอนเซปต์dark dark อ่ะมันก็เลยรู้สึกว่า member มีความสามารถกันมากๆนะ เราอ่ะอยากให้มาคอนเซปต์แบบ Mean Girl เหมือนตอนรอบที่Queendom ที่ใส่ ชุดปอมปอมโชว์อ่ะอันนั้นเราชอบมาก ไปดูเพลง Maniac กันดีกว่าว่า เพลงนี้จะโดนจุดโดนเส้นฉันหรือไม่นะคะทุกท่าน Let's go อืม อืม
힘껏 내팽개친 roses 말론 안 통하지. 역시 어쩜 이리
ผมทอง
인정 같은 소린 듣고 이쯤에서 끝내.
กลับมาผมสั้นแล้ว
심도 out of space.
โอ้อันนี้ดี อืม
그렇게 또 fade away.
inner น้องอ่ะ เติบโตมาอย่างดีมากหนู
끝까지 신경 쓰여. This love is maniac, maniac, maniac. But I can't killing it, killing it, killing
อืมโอเคนะ
말고 다른 말로 설명할 수 없는 멜로. It's maniac, maniac, 자극적인 끌림 잔인해진 orbit
ชอบฮุกมากกว่า
솔직하잖 아 거야.
ชอบฮุกมากกว่าตรงนี้ เดี๋ยวจะดีขึ้น
날 선말 부서질 듯 던져마
แต่ดนตรีดีมากเลยอะ
또 melting 완벽하게 클리셰
แล้วดนตรีแนวนี้เราเริ่มรู้สึกว่าแนวนี้ มันคือ BBG
답이 없는 zero sum game 뭐가 문제였던 건데 결국 또 미워진 end 이것도 재주야 perfect. This love is
Maniac Maniac
maniac, but I can't killing it, killing it, killing it. 사랑 말고
ชอบฮุกนะ
설명할 수 없는 멜로. It's
เซโรโดสวยอีกแล้ว
크리스탈처럼 조각나 like
โอ้โห perform สวย beat เหรอ perform ดีมาก choreograph ดีมาก
What you wanna do? This love is maniac, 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 and I'm okay with it,
ยัง
can with it, can with it. 근데 너 남아줘도
โอ้ดีมาก
It's maniac,
Maniac
maniac.
มา choreograph ดีมากเลยอ่ะแต่ดูท่าเต้นเลยอ่ะ เฮ้อ โอ้ยซีนแบบในป่านี้อ่ะ แต่เรานั้นก็ติดปัญหาในกันแผนกัน
It's coming down, it's coming down, it's coming down. Maniac,
ซีนนี้เป็นซีนเต้นหลักเนาะแอบรู้สึกแห้งนิดนึง Maniac เหมือนสุดท้ายก็กลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ จบไปแล้วการ reaction นะคะซึ่ง first time for me สำหรับฉันก็คือโอเคชอบเป็นคือถ้าเทียบกับทุก comeback ที่ผ่านมาอันนี้เราให้เป็นอันดับ2เลยในการแบบฟังครั้งแรกแล้วคิดว่าน่าจะชอบมากขึ้นด้วยแบบชอบมากขึ้นจนขึ้นไปเป็นอันดับ2ได้อะเพราะรู้สึกว่าดนตรีมันมีความแบบ เดี๋ยวดนตรีดับเดี๋ยวดนตรีติดเดี๋ยวใช้แค่เสียงเพียวๆเดี๋ยวใช้แค่ ดนตรีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เห็นมิติของเพลงอ่ะเยอะขึ้นมาก ซึ่งดนตรีแนวนี้เราก็สัมผัสได้ว่ามันก็คือแนว VIVIZ แล้วแหละ ที่เขาจะมาแนวแบบมีความแบบ synth-pop นิดๆอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเหมือนทุกเพลงที่ผ่านมาก็จะมีดนตรีแนวนี้เราไม่แน่ใจว่าผู้แต่งมันคือคนเขาคือคนเดียวกันหรือเปล่าทั้งหมดทุกเพลง เพราะมันก็จะมีกลิ่นอยู่ แต่ว่าแค่สไตล์ดนตรีมันก็ต่างกันไป ซึ่งอันนี้ก็รู้สึกมันโตขึ้นแล้วก็ชอบกว่า Pull Up เยอะส่วน Love It เซต MV เรารู้สึกว่ามันแห้งไปนิดนึงแบบ คือเข้าใจว่าเป็น story แต่ว่ามัน outdoor มันก็ไปอีกเซตหนึ่งเซตในกล่องมันก็เป็นอีกเซตหนึ่งเซตเต้นหลักมันรู้สึกมันแห้งมันดูไม่ค่อยเข้ากัน แต่ว่าเซต outdoor สวยเซตที่อยู่บนรถ แล้วก็ถือกระเป๋าโยนกระเป๋าอันนั้นสวยมาก ส่วนไหนเราจะพูดเรื่องเพลงกันเนาะแบบ เรา reaction เราก็จะค่อนข้างแบบพูดเรื่องเพลงมากกว่าว่าเพลงโดนใจเจหรือเปล่าอาจจะได้กลับมาฟังได้เรื่อยๆ แต่ถ้าถามว่ามันโดนเส้นถึงขั้นใจฟูไหมก็อาจจะ กลางๆอ่ะ เพราะด้วย mood ดนตรีแนวนี้ยุคนี้แบบเราเห็นดนตรีแนวนี้เยอะมาก เออใช่มันก็เลย อาจจะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากขึ้น แต่เดี๋ยวฟังอีกรอบนึงกับ perform เผื่อจะ ถูกใจถูกจริตนะคะทุกท่านไปเลยค่ะ let's go แต่ชอบตอนแรกคิดว่า MANIAC MANIAC จะแห้งนะ แบบจะหลับสรุปชอบมากกว่า part หลัง
힘껏 내팽개친 roses 말론 안 통하지. 역시 어쩜 이리 안 변해. 인정 같은 소린 듣고 이쯤에서 끝내. 내고 있는 심장 out of space.
เขาต้อง work หนักอยู่นะกับการทำให้แบบ choreograph สามคนมันสวยอะ ชอบ อันเนี้ย
그렇게 또 fade away. 지워줘 sky face.
แต่เรื่องเต้นเขาเสถียรกันอยู่แล้วเนาะสามคนนี้ มาจาก GFriend อะเนาะ
Love is maniac, maniac, maniac. But I can't kill it, killing it, killing it. 사랑 말고 다른 말로 설명할 수
เอาจริงๆถ้าเพลงนี้มาเป็น comeback ที่สองอะ เราจะรู้สึกว่า VIVIZ ยังเป็นวงที่แบบเรา
Maniac.
อยากฟังเพลงอะเป็นตัวเลือกแรกที่ยังอยากฟังเพลงอยู่อะแต่พอมันคำสอง comeback นั้นแบบ ทำให้เราหลับเราก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ฟังบ่อย
지겨워 yeah. 솔직하잖아 진심이야. 얼음처럼 날 말 부서질 듯 던져마 심장을 푹 찌르고 또 melting. 완벽하게 클리셰 웃기지도 않은 걸 갈피 없이 뒤집히는 madman.
ชอบห้านี้ อ่ะ
답이 없는 zero-sum game. 뭐가 문제였던 건데 결국 또 미워진 end. 이것도 재주야 perfect. This love is maniac,
เปลี่ยนท่าฮุก
maniac. But I can't kill it, Killing it, killing it. 사랑을 못하는 말로 설명할 수 없는 말로. It's maniac, maniac. 크리스탈처럼 조각난
นี่อันเนี้ยดี อ๋อกล้องหมุนเหรอ ไม่ได้หมุนเหรอปกติ นึกว่าพวกนางหมุนนั้นด้วย ท่อนนี้ดีมาก ต่อบิดได้ดีมากอะ นี่เรื่องน้องอะ โอ้โห มองแต่น้องมากตอนนี้ โอ้โหแล้วเอวอ่ะ โอ้โห ท่อนท้ายดี ฉันเห็นนะแดนเซอร์ ดีขึ้น มันเป็นเพลงที่ฟังง่ายอ่ะ มันก็เลยแบบ เราก็เลยโอเคมาก เพราะเราชอบเพลงฟังง่ายใช่ไหม ก็ถือว่า ไม่เสียใจที่ได้ reaction มัน โอเคมาก แล้วก็ <coughs> perform ก็ได้เห็น choreograph ก็ได้เห็นความแบบ โตขึ้น มีแบบยั่วยวนเซ็กซี่นิดๆของ VIVIZ เนาะ โอเคเลย ก็ถือว่าเป็น comeback ที่แบบไม่เสียใจ แล้วก็ไม่เสียดายที่ได้ reaction นะคะ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับ VIVIZ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับเราได้ว่าคิดยังไงกับการ comeback ครั้งนี้บ้างส่วนตัว พูดในแบบภาพจบเลยก็คือถ้า comeback นี้มันคือ comeback ที่2ของวงอะคือทุกเพลงที่ผ่านมามันก็ไม่มีเพลงแย่นะ แต่แค่มันเป็นแค่เพลงที่แบบ หลับ <laughs> มันแบบมันไม่มีอะไร มันก็เลยแบบไม่ได้โชว์แบบ ศักยภาพสมาชิกขนาดนั้นสำหรับเรานะ เออใช่แต่พอมาเพลงนี้เรารู้สึกว่า ดีชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังเลยพอฟังครั้งที่2ก็ได้เห็นอะไรเยอะขึ้นเห็น perform ก็ดี แล้วก็ได้เห็นว่าแบบ VIVIZ เขาก็ยังเต้นเป๊ะกันเหมือนเดิม เต้นเป๊ะอยู่แล้วเป็นเครื่องหมายการค้าอยู่แล้วนะคะ ก็ นั่นแหละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดช่องเราด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ MANIAC MANIAC ชอบอันนี้อ่ะ อุ้ยแต่ฉันใส่เสื้อตรงธีมเลยนะ มีความแบบ ชาวเขาความแบบ ชาวเดินป่าเดินเขา
자극적인 끌림. 잔인해진 orbit.